ตอนนี้อยู่ที่ตลาดมือสองหนองฮ่อนะคะ ตลาดมือสองหนองฮ่อเนี่ยหรือที่รู้จักกันในชื่อของตลาดประชารัฐนะคะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งมือสองที่ใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีของมือสองหลากหลาย เป็นสวรรค์ของนักล่าสมบัติสายวินเทจนะคะ ตั้งแต่เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า ไปจนถึงของสะสมที่หาได้ยากนะคะ อย่างเช่นพวกแผ่นเสียงเก่าๆ พระเครื่อง เครื่องทองเหลืองเก่าๆเนี่ยก็มีนะคะ บรรยากาศของตลาดเนี่ยมีความเป็นกันเองนะคะ ราคาสินค้าสามารถต่อรองกันได้ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนในพื้นที่แล้วก็ใจดีค่ะ ที่นี่จะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เวลาเช้าๆเลยตี 5 6 โมงจนไปถึงประมาณบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงนะคะสำหรับสายวินเทจที่ชอบของสะสมเก่าๆ ก็ลองไปล่าสมบัติกันดูค่ะ